สวัสดีครับ ผลงานการติดตั้งนะครับ มาสด้า B1600 นะครับ กระบะเลโทนะครับ โดยช่างรถนะครับ เราขอดูงานหน่อยครับ ก็เริ่มติดตั้งตอนเที่ยงนะครับ อันนี้คือ งานไม่เกะกะเท้านะครับ เดี๋ยวรบกวนเจ้าของลองหมุนพวงมาลัยให้ดูหน่อยครับ นะครับ เราจะถ่าย
โอ้เบาเบาเบา
เป็นไงครับพี่ความรู้สึกตอนมากับตอนนี้
เบามือมากเลย เบามากเบาเบา
เบาไหม นะเลี้ยวสบายเลยนะ
สบาย
พี่ลองหมุนซ้ายให้สุดเลยครับ
สบาย
โอเคครับหมุนขวาครับ นะฮะก็คือว่าคงจะไม่ต้องทดลองขับแล้วนะครับเพราะว่าคลิปการทดลองขับเนี่ยเรามีหลายคลิปแล้วนะฮะก็คือใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ พี่อันนี้พี่มาจาก
รามอินทรา
รามอินทรานะโอเคครับพี่
กทม
ราคาติดตั้งกับระยะเวลาเป็นยังไงบ้างครับ
ติดใจครับ
ติดใจนะโอเคนะพี่นะ
ครับ
เบาโอเคนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผม